ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เคยน้อยใจสามีหนักมาก เขาไม่รักเราเท่าคนเก่า แนท ภรรยาเขตต์ ฐานทัพ เผย เคยน้อยใจสามี พูดต่อหน้าไม่มีทางรักได้มากกว่าคนเก่า ผู้หญิงทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง แนท ภรรยาเขตต์ ฐานทัพ ขอเลือกเป็นผู้หญิงธรรมดาเป็นคู่ชีวิต หลังถูกเปรียบเทียบรักเก่า เป็นครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวนักแสดงมากความสามารถ เขตต์ ฐานทัพ กับแนท ทักษยา ที่ตอนนี้มีลูกชาย น้องดีจ้า มาเติมเต็มความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับคุณพ่อและคุณแม่ทุกวัน แต่ก่อนที่ทั้งเขตและแนทจะตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้น เจ้าตัวมาร่วมเปิดใจถึงเส้นทางความรัก ฝ่ายแนทแอบน้อยใจนิดนึงที่เขตเคยให้สัมภาษณ์ว่า ไม่มีวันรักแนทได้เท่ากับคนเก่า อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นพ่อของลูกเรา พี่เขตเป็นคนดีมาก ในมุมของแนทเป็นผู้ชายคือผู้ชาย เขาก็ต้องมีเรื่องของผู้ชาย สนุกสนานก็ว่ากันไป แต่การใช้ชีวิตของพี่เขตเป็นคนจิตใจดี และแนทมั่นใจว่าพี่เขตก็คือพี่เขต เป็นคนกตัญญูมาก แนทรู้สึกว่าคนที่รักครอบครัว เขาจะดูแลครอบครัวเราได้ ก็เลยมั่นใจ ที่คุณเกี่ยวก้อยเขา คุณตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนรักแรกพบอีกครั้ง มันเป็นความประทับใจตั้งแต่แรกพบ เสร็จปุ๊บ พอได้มาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ทำให้เรารู้ว่าใช่ เรื่องอดีตคู่จิ้นที่ทำให้ทั้งคู่เข้าใจผิดกันอย่างแรง อันนี้น่าจะเป็นทางแนทมากกว่า พี่เขตเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะ อันนี้มันเป็นปัญหาของคนที่มีแฟนเป็นดารา แล้วมันหลีกไม่ได้ มันเห็นในสื่อ เห็นทั่วไป ไปไหนมาไหนไม่ได้ แนทก็นอย เพราะแนทเป็นคนคิดมาก หากย้อนไปถึงเรื่องราวความรักของเขตและแนท ถือว่าเส้นทางความรักของเขานั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่แรกเลยครับ เพราะตั้งแต่หนุ่มเขตนั้นเปิดตัวสาวแนทออกสื่อว่าเป็นคนรัก ทำเอาแฟนคลับที่คอย support คอยเชียร์เขต และอดีตคู่จิ้นถึงกับแอนตี้สาวแนทเลยก็ว่าได้ ด้วยเหตุผลที่ว่าแนทไม่สวย และสวยไม่เท่าอดีตคู่จิ้นของเขานั่นเอง งานนี้หนุ่มเขตก็เผยต่อว่าแนทนั้นถึงกับบั่นทอนหัวใจไปเลย ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกกับคนรักในปัจจุบันเป็นภรรยาตลอด ผมเป็นคนเลือก และผมก็เลือกคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแคร์คนอื่น จงมั่นใจในตัวของผมก็พอ เรียกได้ว่านับตั้งแต่วันนั้นมาไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไร เรามักจะเห็นคู่นี้ลอยตัวเหนือดราม่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับ แรงความรักนั้นมีค่ามากมายมหาศาลจริงๆครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ